อ่าสวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันที่สิบเก้านะครับเนาะแอดมินยิ้มแล้วรวยได้มาหอปู่ตาหรือหอปู่ชีปะขาว หรือบ้านแม่ครูหอมหวนนะครับเนาะได้มาตามแนวทางให้ทาง เอฟ ซี ครับเอ่อว่ามื้อนี้ปู่ตาหรือแม่ครูหอมหวนเพิ่นสิให้แนวทางไปทางใดเนาะครับเนาะก็คอยติดตามรับชมนะครับเด้อคอยติดตามรับชมรับฟังไปนํกันฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนะครับเด้อครับก็ตาม ช่องยิ้มแล้วรวยยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อผู้ใดบ่ยิ้มบ่รวยนะครับเด้อสวัสดีครับ
ดาวพารวยก็ได้นำปัจจัยที่สายบุญทุกท่านได้นำ
เสริมดวงสี่คนพันแปด
สาธุดาวพารวยมานะคะตอนนี้ก็ได้มาถวายให้ปู่ท่านแล้วนะคะ
สวัสดีเอฟ ซีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็
นี่ก็คือรายชื่อสายบุญทุกท่านนะคะ
อยู่ที่บ้านแม่ครูหอมหวนนะครับ รอติดตามรอชมไปพร้อมกันนะครับ
อันนี้ เอฟ ซี ฝากทำบุญ
โอ้ ขันไม่มองเองอืม มางามได้ก็ได้นิมนต์นะพอแต่งแต่ขัน
อืม
เอาว่าแต่งขันจังไหน ว่านิมนต์พอจังไหนจังถึงมาได้ แม่ว่าจัง ก็ต้องนิมนต์สักคน อืมเอาว่าจังไหนผู้ใดว่าจังไหน
อัน
มาทางไหนถ่ายหัวขวา
จะเอาดาพารวยจ้ะ
อัน
เออของดาพารวย
ปู เสริมดวงค่ะ
เออเอาเอาเอาขายปืนเนาะเอา
จ้า
ร่วมบุญมารับกันเอาอย่าพอถือว่าหายไร่ซื้อไร่เสียงว่ายากหรอก
จ้า
เป่าเพียงว่าเดียวอะไร เป่าเพียง
ค่ะ
เอาหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ
จ้า
เอาเอาพอถือว่าหายหรอก
จ้า
พอถือคิดแต่ละหน้าหรอกอืม
จ้า
อืม ทุกว่าโทษก็หายโทษอธิษฐานจิตเอาแล้วลูกเด้อ หายไม่บุญห่วงทางน้ำกันพอกำลังสิทางพระสังกระต่ายตั้งว่างามในฐานใบบัวคนนี้
จ้า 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 จ้า
ที่ไปว่างานมือนี่แหละที่ไปตรวจงานมือนี่แหละอืม
ค่ะ
บัดนี้ทั้งชายคือทั้งขวา ขวา
อันนี้สายบุญของดาพารวยและฝนพารวยมาร่วมทำบุญด้วยค่ะ
เอออัน เอออันนี้ ตาพารวย ฝนพารวยเออเอฟทีว่าจะท้ายบุญปูที่ผาขาวปูตา
จ้า
ให้ตาเขาผลเป็นสะพานบุญให้แล้วฝากไปให้อีพ่อแล้วร่วมบุญน้ำกันว่าท่านเออช่วยทางพระถังกระต่ายนะลูกเนาะ
ค่ะ
อาหายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อถ้าคุณเป็นสะพานบุญเออเขาเอิญอีหยังแม็กมินแม็กมินแม็กมิน
แอดมิน
แอดมิน
ค่ะ
เออ สายบุญเขาเอิญเอทีใจเอที
ค่ะค่ะ
เอาหายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
ค่ะสาธุ
เอาได้ก็ดักได้ก็ดัก
เบิ่งแล้วด้วยหาเก่ากับเก่าหาผ้าโชคค่ะ
เอออันนี้กลับพ่อมา
กับพร้อมปูค่ะ
กับ
ว่างเราด้วยหาเก้าว่างเราด้วยเก้าหา เก้าสิบหาผ้าโชคผ้ามา
ค่ะ
ผ้ารำผ้ารวย อันนี้เป็นสะพานบุญเนาะว่าจันฝากไปกินไปท่าน้ำปูที่ปากขาวปูตาร่วมบุญกันนะลูกเนาะ
ค่ะ
เอาหายไม่โชคไม่หลาไม่โชคไม่หวานพอรับแล้วนะลูกเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
เก้าสิบห้าว่ะเก้าห้าพารวยว่ะ
เก้าหาผ้าโชคค่ะ
เป็นยังดอกไป
เก้าห้าพาโชคว่างเราด้วยกับหาเก้า
ค่ะ
เออเก้าเก้าสิบห้าอันเดียวกันนั่นแหละ ไปกลับ โชค ท่องไปกลับ เอาหายไม่โชคไม่หลาไม่โชคไม่หวานนะลูกนะ เอากระช่องไปกลับกันตัว เก้าหาแล้วก็หาเก้ากลับว่าฉัน
กลับค่ะปู
เออช่องไปกลับ <laughs> มาดูเท่าไรแห้งไรชื่อไม่ใหญ่นะพอว่าฉันว่า
พรพารวยสุภารวย
อันนี้อันไหนกระลูก
เนพารวยพรพารวยสุภารวยปู
ฮะ
สาธุสาธุ
เออนั่งเบิ่งน้ำไรเงี้ยเดือดเดือดข้างเพิ่นก็ได้ดูพอเฮ็ดก็ได้ พ่อว่าอะไรว่า อยู่ที่ใจใช้ศรัทธา บารมีขึ้นจะเกิด ท่านจังทันว่าเราไม่กล่าวว่าเกิดขั้นห้าว่าฉางไม่จะเอากับว่าไรแล้วลูกเด้อ
สาธุ
เออช่วยพิจารณาด้วย พิจารณาก่อนก่อนที่เฮ็ดหยังพิจารณาก่อนก่อนที่เว้าหยังพิจารณาก่อนเออนั่นน่ะ วาจาศักดิ์สิทธิ์ ความคิดก็ศักดิ์สิทธิ์ เป็นจังทัน พออยากได้โชคอยากได้ลาภอยากได้โชคอยากได้หมานได้พอลูกหลานมาช่วยทางก็ได้ ขั้นพอพอให้ลูกกับว่ามีเงินกินเงินท่านอะไรได้ผู้ใดก็ได้แม่นบ่
แม่นล่ะพ่อ แม่นครับพ่อ
ผู้ใดกระทุกกระหนักผู้ใดกระอ่อนว่อนพอขอพอเอ้ยบ้านถือถือยุบ รถก็ถือถือยุบเออไม่แต่แน่ทุกทุกที่พอเฮียนกับว่าไม่อยู่ได้เช่าเขาอยู่เขากับว่าไม่กินหาลังคนนั่งไห้อยู่อุกอ่างหลัง ค่าห้องกับว่าไม่ใจเขา แต่ที่กินข้าวกับว่าไม่พอเออซอยลูกแล้วเขาว่าทันว่า นั่งทำให้ทำห้องพ่อกระเห็นมัดอะไรเลย ผู้ใดมากินมาท่านพ่อกระเห็นมัด ให้น้อยให้หลายพ่อเห็นมัด เออพ่อประท่านพ่อให้ทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อให้ทุกดีไม่แห้งให้สุขภาพแข็งแรง เออปราศจากโรคร้ายอืม ให้หายชื้นสิ่งดับไปนะลูกเด้อสิ่งใดว่าดับว่าดีให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอืม พ่อปู่ฤาษีดังแตกอืมนั่นแหละปกปักรักษาลูกหลานบูชาไป ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่มา พ่อก็เห็นอยู่ดีล่ะ ใกล้ที่แล้วเราได้พญานาค
อืม
พญานาคเจ็ดเสียนสององค์ถามว่ามีเกศหรือยังมีเกศทั้งสองแล้วนะอืม
อืม
พญานาคมีเกศทั้งสองแล้วเรา
โอ้มีเจ็ดทั้งสององค์แล้วเนาะครับเนาะ
บ่เชียไปเบิ้งเบิ้งโลกมันไปเบิ้งแล้วว่ามีเกศทั้งสององค์บ่
ครับผม
อืม มีเกศทั้งสององค์พญานาคกำลังจะเสร็จสิ้นมาผู้รอแท้ มาผู้รอผู้งามแท้ มาเป็นตาชาอ่อน บัดนี้พ่อที่ได้ทางนี่ไหว
ครับ
ทางเฮ็ดพระถังกระจาย
โอ
พระถังกระจายเอาไว้นอกโบสถ์
้
เอาไว้เชื่อมด้านหน้าเด้อเอา
สาธุ
ครับผม
สาธุ
ไว้เชื่อมด้านด้านหน้าของพญานาคสุโกธนาคราชอยู่ด้านซ้าย
อืม
ด้านขวาอนันตนาคราช
ครับ
อืมแล้วก็ด้านขวาแล้วลูกไว้หน้าออกมา อืม พระถังกระจายจะทำฐานใหญ่ๆได้
ปู่ฤาษี
เขาเอาฐานมาให้พอบางรายไทยก็ไม่เอา
ปู่ชีปะขาว
อืม
ลายแกะสลักก็ไม่เอาจะเอาลายดอกบัว
โอ
อื้ ม
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ นั่นแหละด้วยบารมีแล้วลูกเรา ด้วยบารมีเฮากินเฮาท่านอืมมันจังหวังเกิด ท่านจังทันว่ากินว่าท่านมันกับว่าเกิดแล้วลูกเด้อ
สาธุ
เอาใช้ตะพกตะหอแต่ของกับว่าได้ดิของโมนี่ต้องหูจักกินจักท่านหูจักให้ หูจักเสียสละ เออ ไปวัดไปว่าก็คือการวัดใจแล้วลูกเด้อวัดให้หูจักว่า ความขีดแต่นี้ให้งกในใจ ให้ห้องหูจักเสียสละให้ห้องหูจักเป็นผู้ให้แล้วลูกเด้อว่าไม่เป็นผู้เอาอย่างเดียวเด้ ต้องเป็นผู้ให้พออืมนั่นแหละ ให้เราสบายใจแม่ว่าถวายน้อยรอลง
แม่นครับพ่อแม่น
คือเอามาถวายพอนั่นแหละ คนเอาร่วมถวายบุญเขาสบายใจเด้
แม่นพ่อ
เขาเอามากินมาทานโอ้ยร่วมอกหลายว่าท่านขั้นว่าให้อีพอนางปวดหูอยู่เมื่อเมื่อว่าท่าน
<chuckles>
จักเป็นอีหยังคือหูจักโพด ของว่าท่านโอนนะพอถือแค่ละหน่อยว่าท่าน
อืม
ให้นอนร้ายถึงนอนร้ายได้ขึ้นกับยังไงนอนกับว่าโอนว่าท่านว่า
อืม
เมื่อนี้ก็เลยถืออีก
อืม
ถืออีกกับว่าท่านให้อีกว่าท่านว่าท่านทำ ปวดหูไหลอีพอว่า จากนั้นเป็นหยังไปหาหมอกะว่าทวงว่าเท้า ก็เลยร้องอธิษฐานว่า ขั้นผู้ขาไปกินไปท่านไปรับปากพ่อแบบ ให้หูผู้ขาทวงเท้าเท่ากับมองไหม
สาธุ
เออ
อภินิหารเนาะพ่อเนาะ
ว่างล่ะเอออันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่จิตใจไผมัน
ครับ
อืมแล้วแต่แรงวันโดนวันด่านแล้วแต่ใจไผมัน อธิษฐาน มันก็เกิดแล้วลูกเราเอายกกับเขา
ธุ
อืม ดีเยอะนะ วันที่หนึ่งก็เหลือเหลือหลายอยู่ได้
อืม
เหลือหลายมืออยู่ได้วันที่หนึ่งพอวันที่หนึ่งอย่าลืมนะพอประชันว่า วันที่หนึ่งอย่าลืมเด็ดขาดแล้วคาบ้านดู ขั้นว่าใจเขาอยู่แท้ๆว่าท่าน เลือดบ้าน บ้านเลขที่เท่าไหร่เขาจะรื้อบ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่พ่อก็เลยถาม ว่าได้ที่เท่าไหร่เขาสิยึดน่ะเพราะสิไปเบิกเพราะว่า
อืม
ว่าคือสิยึดง่ายยึดได้แท้เออทิ้งเย็นกับสิยึดรถบ่เพราะว่า
อืม
ให้เวลาเขาได้ไหมหอดวันที่สองได้ไหมแม่นบ่
ครับผม
แม่นพ่อ
ถึงมายึดวันที่หนึ่งจังไหนให้โอกาสกันได้ไหมคน เดี๋ยวพอสิไปเบิกดอกบ้านเลขที่ มาคือสิยึดเร็วแท้ ขอโทษที่ได้กับวันที่สองให้เขาหันใจได้ไหมแม่นบ่
ครับผม
แม่นพ่อ
ได้ใจตามไหนไหม เกิดเป็นคนพูดนะแม่นไอ้หลีเนี่ย
<laughs>
ต้องให้เวลาเขาบ้างแม่นบ่
ครับผม
แม่นพ่อ
หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน ต้องพิสูจน์ทักกันวันที่หนึ่ง จังมาหยุดวันที่สองขั้นบ่ได้แม่นบ่
แม่น
อัน
ครับ
พ่อ
นี้ว่าให้โอกาสกันมั้ยบ่ได้บ่ได้ ว่าได้ที่เท่าไหร่พ่อจะไปดูเดี๋ยวนี้แหละ ว่าวันที่หนึ่งวันได้ที่เท่าไหร่วันที่ที่ เก้าที่ห้าเหมือนเดิมทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ปาที่โทษยึดบ่ได้ก็วันหลังนี่ยึดบ่ได้ก็วันที่เก้าที่หาพ่อไปเบิ่ง ยังไม่ถึงเวลายึด ให้โอกาสเขาก่อนเพราะว่า
อืม
ให้มันเลยวันที่สองทักก่อนไอ้หยังเป็นหยังแม่นวะ
แม่นครับ
ที่ไปยึดวันที่หนึ่งจังไหนวันที่เก้า ที่ห้า แปลกเนาะ ให้โอกาสเขาให้โอกาสเขาเรา อย่าเฝ้ายึดอย่าเฝ้ายึด ฟังเมื่อวันที่หนึ่งสักกัน ว่าเลขที่เก้าสี่ห้าไปจังไหนพอพอได้ที่เขาเสียเอาเราที่ว่าได้
อืม
วันที่หนึ่งเขาเสียเอาว่าได้อย่าเฝ้ายึดเอาอย่าเฝ้าสิช่อยแบบ ว่าได้จ้ะเอาว่ากันก้อนถัดว่าที่เรียนที่ว่ายึดจังไหนมันวะ
ครับผม
เออต้องให้โอกาสกันเออ เดี๋ยววันที่สองค่อยคุยกันเดี๋ยวจะมีมาเคลียร์อยู่ก็บอกเขาแบบประมาณนั้นวะ คนมันต้องบอกกันไหน
ปู่ ปู่มีทับบ่ล่ะปู่
มาจังไหนค่ะ
บ้านเลขที่มีทับบ่ครับ
เออเก้าสี่ห้ามีทับไม่มีทับเลย
โอ
ไม่มีทับอะไรโคโรอยู่นั่น
้ โคโลเลยเนาะปู่เนาะ
ไปโคโรอยู่ไหม ว่าเลขที่เก้าสี่ห้าแปลกเลยเนาะ
ครับผม อืม
เออยึดว่าอะไรหรอพอเบิ่งหลักเขาว่าอะไรยึดหรอ ถึงมีทางแก้ทางของ แก้โผใจคือได้หลุดแล้ว
ครับผม
นั่ง ไม่หลักฟังเบิ่งทักการถัดตัว
ครับ
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่เมื่อนี้เมื่อฉันวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบเก้าปู
ที่สิบเก้าปู
วันที่สิบเก้ามัดมือมัดเว้นเอาข้าวอาหารการกินว่าจังไหนแต่พอตกลงว่าจังไหน จะได้กินข้าวน้ำวอจะได้กินแกงเห็ดเผาน้ำวอคนนี้ ไปชื่อแกงเห็ดเผาเห็ดเผากะอื้อ จังว่ามือนี่วันที่ไม่ขายว่าอย่างไร วันที่สิบเก้ามีขายอยู่ดิ เขามีขายอยู่ดิมึง
อืม
อืมมีขายบ่พ่อ
อืม มาหาแข้งไปหาเลาะวังในน้ำตลาดเขามีขายอยู่ เขาให้เป็นถุงไว้หูจักวะ
ครับผม
เห็ดเพาะเป็นไข่ๆนั่นไหมหูจักเห็ดเพาะวะ
อืม
โอ
โอ้
้
เห็ดเพาะเป็นไข่ๆเขาเห็ดไข่ถุงไว้เขาเขียนไว้ว่าราคาสามสิบเก้าบาท
อืม
อืม สามสิบเก้าบาทว่าทางว่าอืมพ่อชื่ออยู่นี่เนาะ พ่อชื่อจริงเนาะถามว่ามันอิ่มเหมือนมือเหมือนเป็นเอากับว่าอิ่มหรอ มันกับว่าอิ่มเหมือนมือเหมือนเป็นหรอถามที่เก่ามันวะ
ครับผม
อยาก อยากกินฮอดยามมื้อแลงพู้นล่ะพ่อ
อยากกินฮันน้ามือแรงไปซื้อแนวอื่นเพิ่มบาท อืมเฮ็ดพอมันได้หน่อยเนาะ
ครับ
สามสิบเก้าบาทมันได้หน่อยไปซื้อแนวอื่นเพิ่มเติมไป เดี๋ยวพอเบิ่งก่อน ซื้ออีหยังกินแน่ ปลาที่เราน้องงัวบาท
โอ
ป๊าด้โธ่
อ้ายน้องงัวมาแพงแท้
อืม
โอ้คุมมือได้ละปูเอ้ยข้างนอกงัว
ปาที่เธอปาที่เธอรักถามคุณเด้อรักถามคุณเด้อ
ป๊าดโธ่
รักถามคุณเด้อราคามาแพงคักแท้
อืม
แต่ว่าเองได้หมดมือหมดเป็นจำน้ำได้หมดมือหมดเป็น
หมดมือครับ
มันแซ่บเนาะพ่อเนาะ
มันของแท้เนาะ
อืม อืม
ปาที่เขาถึงนี่ผู้กล้าชื่อว่าหลักแพงป่ะ
อืม
คันอยาก
ผู้บางคนว่าแพงกว่าไหนก็สิกินดอกว่าทาง
แม่นล่ะพ่อ แม่น
แพงกว่าไหนก็สิกินสามร้อยเก้าสิบห้าบาทคน
โอ้สามร้อยเก้าสิบห้าบาท
ป้า ดมาขายแพง สามร้อยเก้าสิบห้าบาท ลดว่าจะยังว่ารถอีกนี่
โอ้ยังลดอยู่
ลดเฉพาะวันที่สิบเก้า
<laughs>
โอ
ว่าทาง
ครับผม
้
เออเขาลดใหายวิสามร้อยเก้าสิบห้าปกติเขาก็ลดใหายวิ ปกติแพงก็นี่นะนะ
ครับ
มื่อนี้วันที่สิบเก้าเขาได้ลดใหายสามร้อยเก้าสิบห้า ไม่มีลดอีกเอาแค่นี้เขาว่า
เอ้า
ถ้าเท่านี้จะเขาลดราคาแบบนี้สามร้อยเก้าสิบห้า
โอ้ลดแล้วบ่พ่อ
เออ
อืม
ถือว่าลดราคาแล้วเขาว่า ได้แค่นี้ล่ะอืม ลดได้แค่นี้เด้อ
โอ้
สามร้อยเก้าสิบห้าบาท เฉพาะวันที่สิบเก้าเด้อ
เฉพาะวันที่สิบเก้าเนาะพ่อเนาะ
อืม
บ่มีขึ้นมีลง
เฮ็ดเพาะก็ได้ชื่อแล้วเฮ็ดเพาะได้ชื่อแล้วสามสิบเก้าบาทเฮ็ดเพาะ
เออ ฮ้วยเห็ดเผาะนี่สิแกงใส่หยังล่ะพ่อ ค่อยสิแซ่บ
ว่าแกงไข่หม้อค่ะตัว
<laughs>
นั่นแถบเลยคันว่าแกงไข่หม้อว่าไงนี่เฮ็ดเพาะก็ต้องแกงไข่หม้อ
โอ้ย เสียเปรียบพ่อแล้วบาดนี้
แม่นว่าค่ะ มาคันว่าไงว่าท่านพอดอกถวายหน่อยว่า
บ่ทันพ่อแล้วบัดนี้
แกงไข่หม้อคักคักเอา
ว่ามันสิเอาผักหวานมาแกงใส่แหมพ่อ
มาแกงโคโล
เออ แกงโคโลโลดเนาะ
แกงโคโล เท่านั้นก็ก็สามสิบเก้าบาทแต่ว่ากินเมื่อใดเมื่อมือเมื่อเป็นเด้อแต่ว่าต้มน้องงัวจะกินเมื่อมือเมื่อเป็นสามร้อยเก้าสิบห้าบาท มันเหมือนแต่ยังได้จำน้ำไงแม่นว่าถวายว่า
แม่นพ่อแม่นครับ
เชิดน้ำพอ
อิ่มหมด อิ่มหมดครัวเนาะปูเนาะ
ไอ้มัดขั้วจากตัว
อืม
ได้หลายเติบเด้อหรอ เบิ่งมันช่องหน่อยชื่อๆมันได้หลายอยู่
อืม ใส่ ใส่น้ำใส่น้ำหลายหลายเนาะพ่อเนาะ
เอ็มเลยหรอ น้ำ น้ำหลายหลายชดเหมือนคือกัน
หมดคือกันอีกโอ้อืม
มันแคบเนาะ
แม่นพ่อ
แคบดิ แค่คักนะว่าได้กินต้มน้องงูอะไรมึงเนี่ยกินต้มน้องงูแล้วสามร้อยเก้าสิบห้าบาทว่าที่เขาบักเสียเอกไปที่ไหนบ้าง
อืม
บักเสียเอกว่าที่ไปชื่อว่านี่บักเสียเอกว่าท่านว่า
อืม
อืม
ให้เจ๊เอกไปซื้อให้บ่ปู
ให้บักเสียเอกไปชื่อให้ด้วย
อืม
เอาเอากำลังถือไปอย่าบ่ได้กินน้ำบัก
โอ้
โอ
ข้าวทำไม้ ข้าแต่เบาเห็นมั้ยข้าแต่เบา
<laughs>
ข้าแต่ฝอยมันเป็นจังทันข้าแต่ฝอยหวานโพดหวานเกินหวานโพดหวานเกินน้ำบักพร้าวกับหวานอืมทีนี้คนโชคความหวานด้วยนะเอออืมเอาเอาจังทันนะเมื่อแนวถามไปละอืม
เบิดละปู่
หมดแล้วปู่เอ้ย
ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานโชคคือโชคความนะลูกเด้อเอาหางไม่ดีไรเดี๋ยวดีไม่แห้ง
สาธุ
เดี๋ยวดีไม่แห้งเด้อพวกเป็นสะพานบุญให้กระดาษนะลูกเด้อ
สาธ
ค่ะสาธุ
สาธ
เอาใหุ้ไม่โชคไม่ลาภไมุ่โชคไม่หมานโชคคือโชคความลูก
สาธ
สาธุสาธุครับเอาครับไอ้ยิ้มแล้วรวยได้ลงจากหัวแม่คู่หอมหวนแล้วเนาะครับเนาะเอ่อก็มาตามแนวทางให้ทาง
ุ
เอฟ ซี นะครับเนาะรายวันครับรายวันมื้อนี้ปู่ตาก็ให้แนวทางมาแล้วครับเด้อครับก็มีครับก็รายวันนะครับกินได้เบิดมือคือสามเก้าห้าครับกับสามเก้านะครับเนาะอ่าผู้ใดมักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภรายวันก็จัดไปเลยครับเออปู่ตาให้แนวทางมาแล้วครับค่าต้มน่องงัวกินได้เบิดมือเลยครับเด้อเอ่อก็ฝากกดแลกกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับก็ก็นี่แหละครับแนวปู่ตาเพิ่นให้ก็แนวทางมื้อนี้ค่าต้มน่องงัวครับกินได้เบิดมือครับสามเก้าห้ากับสามเก้าเด้อครับเด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อสวัสดีครับ